เล่าเรื่องประกันแบบกันเอง ในตอนนี้เราจะพาย้อนอดีตไปรู้จัก จุดเริ่มต้นของการประกันวินาศภัย จากอดีตโบราณสู่ระบบป้องกันความเสี่ยงในยุคปัจจุบัน เมื่อพูดถึงคำว่าประกันวินาศภัย หลายคนอาจนึกถึงแค่เอกสารกรมธรรม์หรือบริษัทประกันที่เข้ามาช่วยเหลือเวลาเกิดไฟไหม้ น้ำท่วม หรืออุบัติเหตุ แต่ความจริงแล้ว แนวคิดนี้มีต้นกำเนิดย้อนกลับไปนับพันปี และพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ของมนุษย์ในการรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต จุดเริ่มต้นในพระคัมภีร์ โจเซฟและวัวผอมเจ็ดตัว หนึ่งในเรื่องราวแรกที่สะท้อนแนวคิดประกันภัยได้อย่างชัดเจน คือเรื่องของโจเซฟในพระคัมภีร์ไบเบิล โจเซฟทำนายความฝันของฟาโรห์ว่า อียิปต์จะมีช่วงเก็บเกี่ยวอุดมสมบูรณ์ เจ็ด ปี ตามด้วย เจ็ด ปีแห่งความอดอยาก เขาจึงเสนอให้สะสมธัญญาหารในช่วงที่ดี เพื่อใช้ในช่วงวิกฤต นี่คือการบริหารความเสี่ยงในรูปแบบดั้งเดิม และเป็นแนวคิดหลักของประกันภัย เก็บสำรองไว้วันนี้เพื่อรองรับความไม่แน่นอนในวันหน้า พ่อค้าจีนกับแม่น้ำแยงซี ต้นแบบของการกระจายความเสี่ยง เมื่อประมาณ สามพัน ปีคริสตกาลพ่อค้าชาวจีนที่เดินเรือในแม่น้ำแยงซี ต้องเผชิญกับเกาะแก่งและกระแสน้ำเชี่ยว เรือมักอับปางทำให้ผู้ค้าหลายรายสูญเสียสินค้าทั้งหมดในพริบตา เพื่อป้องกันความเสี่ยง พวกเขาเริ่มกระจายสินค้าของตัวเองไปลงเรือหลายลำ ถ้าเรือลำใดล่มก็จะเสียหายเพียงบางส่วนเท่านั้น นี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดกระจายความเสี่ยง หรือ risk distribution ซึ่งยังคงใช้ในระบบประกันภัยยุคใหม่ กำเนิดสัญญาประกันภัย จากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสู่ลอนดอน เมื่อยุโรปเข้าสู่ยุคแห่งการค้าและการเดินเรือ สัญญาประกันภัยเริ่มปรากฏขึ้นอย่างเป็นทางการ หลักฐานเก่าแก่ที่สุด คือกรมธรรม์ลงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม คศ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เมืองเจนัว ประเทศอิตาลี ส่วนคำว่า underwriter ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ มีจุดกำเนิดจากอังกฤษในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าของสินค้าแสดงรายการทรัพย์สิน และผู้ที่ยินดีรับความเสี่ยงจะลงลายมือชื่อไว้ด้านล่างเอกสาร จึงเกิดคำว่า underwrite ผู้รับความเสี่ยงเหล่านี้จะได้รับค่าตอบแทนเรียกว่าเบี้ยประกันภัยหรือพรีเมียม จากประกันสินค้าสู่การประกันชีวิต และไถ่ตัวจากโจรสลัด ในเวลาต่อมา สัญญาประกันภัยไม่จำกัดแค่ทรัพย์สิน แต่ขยายไปถึงชีวิตของลูกเรือ พ่อค้า และแม้กระทั่งค่าไถ่ตัว หากถูกโจรสลัดจับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การประกันภัย พัฒนาไปครอบคลุมชีวิตมนุษย์ และต่อยอดสู่ประกันชีวิตในยุคหลัง ขอสรุปส่งท้าย การประกันวินาศภัยไม่ได้เริ่มต้นจากบริษัทประกัน หรือโต๊ะเซ็นสัญญา แต่มาจากสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของมนุษย์ ผ่านประสบการณ์นับพันปี ตั้งแต่ยุคโจเซฟในอียิปต์ พ่อค้าจีนที่แม่น้ำแยงซี ไปจนถึงพ่อค้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทั้งหมดนี้คือรากฐานของการบริหารความเสี่ยงที่เรายังใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ หากข้อมูลนี้ดีและเป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และฝากติดตามช่องประกันทันเวลาด้วยนะคะ ประกันภัยง่ายครบจบที่เรา สวัสดีค่ะ